大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเพลง 茉莉花 茉莉花ก็แปลว่าดอกมะลิ เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูเนื้อเพลงทีละท่อนค่ะ
茉莉花。
好一朵美丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠，又香又白人人夸。让我来将你摘下，送给别人家。茉莉花呀，茉莉花。
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงทีละท่อนนะคะ ให้อ่านตามนะคะ 好一朵美丽的茉莉花 อีกรอบนะคะ 好一朵美丽的茉莉花 ค่ะ ทีนี้เรามาอ่านทั้งประโยคเลยนะคะ 好一朵美丽的茉莉花 ค่ะ ก็จะแปลว่าดอกมะลิแสนงาม เพราะว่าคำว่า 茉莉花 แปลว่าดอกมะลิ 美丽 แปลว่าสวยงาม อี้ตั๋วหมายถึงหนึ่งดอก โอเค ต่อมานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ อ่านตามนะคะ 好一朵美丽的茉莉花 อีกรอบนะคะ 好一朵美丽的茉莉花 ค่ะ ต่อมาบรรทัดที่สาม 芬芳美丽满枝桠 อีกรอบนะคะ 芬芳美丽满枝桠 芬芳หมายถึงกลิ่นหอม 美丽แปลว่างดงาม หม่านแปลว่าเต็ม จื้อยาหมายถึงกิ่งไม้ ก็คือจะแปลว่า ดอก อ่า ดอกมะลิเนี่ยค่ะ ชูช่อสะพรั่งเลย ก็คือมีดอกมะลิเยอะเลย ต่อมานะคะ 又香又白人人夸อีกรอบนะคะ又香又白人人夸又香又白人人夸แปลว่า香แปลว่าหอม白แปลว่าขาวทั้งหอมทั้งขาว人人夸ก็คือทุกคนชื่นชมโอเคค่ะเราไปดูท่อนถัดไปกันค่ะ让我来将你摘下อีกรอบนะคะ让我来将你摘下อ่าก็คือให้ฉันเด็ดลงมานะคะให้ฉันเด็ดดอกมะลิลงมาโอเคต่อไป送给别人家อีกรอบนะคะ送给别人家送给แปลว่ามอบให้别人หมายถึงคนอื่นเจียก็หมายถึงเพื่อนบ้านนะคะก็คือเอาให้คนอื่นนั่นเองเพื่อเอามามอบให้คนอื่นนะคะต่อมา茉莉花呀茉莉花อีกรอบนะคะ茉莉花呀茉莉花เจ้าดอกมะลิโอ้เจ้าดอกมะลิค่ะต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านกันอีกหนึ่งรอบพร้อมกับร้องตามเพลงโอเคเรามาอ่านกันหนึ่งรอบนะคะแล้วเราก็ค่อยร้องกับเพลงค่ะ好一朵美丽的茉莉花พร้อมกันค่ะ好一朵美丽的茉莉花ถัดไปนะคะ好一朵美丽的茉莉花อีกรอบนะคะ好一朵美丽的茉莉花ต่อไปนะคะ芬芳美丽满枝桠芬芳美丽满枝桠ต่อไปค่ะ又香又白人人夸又香又白人人夸โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมเพลงกันเลยนะคะ
茉莉花。好一朵美丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠，又香又白人人夸。
ค่ะ เรามาดูท่อนถัดไปกันเลยค่ะ让我来将你摘下อีกรอบนะคะ让我来将你摘下送给别人家送给别人家茉莉花呀茉莉花อีกรอบพร้อมกันนะคะ茉莉花呀茉莉花เราไปร้องพร้อมเพลงกันเลย
让我来将你摘下，送给别人家。茉莉花呀，茉莉花。
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง 茉莉花 ก็ให้เราไปฝึกกันนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน